สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น trick อีกอันหนึ่งนะครับสำหรับใครหลายท่านนะครับที่อยากจะออก drawing นะครับแต่อยากจะเซฟให้เป็นนามสกุล .dwg แล้วอยากจะให้มันกลายเป็น Scale 1ต่อ1โดยที่ไม่ต้องมาปรับ Scale ก่อนที่จะเซฟอะไรประมาณนี้นะครับผมมี trick เล็กๆนะครับที่จะช่วยนะครับช่วยให้เราสามารถเซฟนะครับให้กลายเป็น DWG แล้วได้สเกล1ต่อ1ได้เลยนะครับชิ้นงานของผมนะครับก็เป็นตัวโมเดลนะครับง่ายๆนะครับให้ dimension ไว้ครบเรียบร้อยนะครับผมก็ไปออกเป็น drawing เลยนะครับก็ไปที่ application button นะครับไปที่ new นะครับแล้วก็เลือก drawing of active model ครับจากนั้นก็มาเลือก template นะครับกดโอเคไปเลยถัดมานะครับผมอยากได้ครบเลยผมก็มาเลือกนะครับ top front right ออกมาครับปรับสเกลลงมานะครับ1ต่อ20 ตัวนี้นะครับเป็นสเกล1ต่อ20นะครับ1ต่อ20 ตรงนี้ครับโอเคจากนั้นก็จัดแจงให้เรียบร้อย ถัดมาก็เอา dimension มาใส่นะครับผมมี dimension อยู่แล้วนะครับก็ดึงมาใช้งานได้เลยนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับมาจัดตำแหน่งนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปเซฟเป็น DWG โอเคทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตอนนี้สเกลผมอยู่ที่1ต่อ20นะครับถ้าผมเซฟปกตินะครับผมเซฟปกติดูก่อนแล้วกันนะครับก็กด Save As นะครับเลือกเป็น DWG นะครับจากนั้นกด Save ไปอันนี้คือเซฟปกติทั่วไปนะครับสเกลแน่นอนว่ามันถูกย่อลงไปต่อ20 คราวนี้เรามาลองเปิดดูนะครับตัวนี้นะครับที่ Open เป็น Draft นะครับกดโอเคไปนะครับตัวนี้เห็นไหมครับเป็นบล็อกมาผมลองวัดขนาดดูนะครับ 2,000 จะได้ 100 เห็นไหมครับอันนี้คือสเกล1ต่อ20นะครับซึ่งแบบนี้ถ้า ทำแบบนี้มานะครับ เราก็ต้องมาปรับสเกลให้เป็น1ต่อ1นะครับกว่าจะเซฟได้นะครับ ก็กว่าจะจัดตำแหน่งเสร็จอะไรก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการ มีวิธีนะครับที่จะ Export จากตรงนี้ออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้อยู่ภายในกรอบนี้เลยเป็น1ต่อ1ต่อ1นะครับ วิธีการก็ไปที่ Save As เหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนเซฟนะครับผมเปลี่ยนเป็น DWG เหมือนเดิมนะครับ ก็มีชื่อ table นะครับ ผมจะเซฟทับไปเลย ก่อนที่จะเซฟนะครับ ไปที่ Option ก่อน ตรง Option ตรงนี้แหละนะครับ มีให้เลือกนะครับ ก็ที่ตรงนี้นะครับ Export to Paper Space นะครับ ติ๊กไปเลยนะครับ จากนั้นกด next ไป ตรงนี้ก็ถ้ามีอะไรตั้งค่าเพิ่มก็ add เพิ่มเข้าไปนะครับ หรือถ้าอย่างนั้นก็กด next ไปนะครับ ถัดมา lightweight เป็นแบบไหนบ้างยังไงก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เราเลยตั้งค่านะครับ เพราะการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราตั้งแค่ครั้งเดียวพอนะครับ อันนี้เช่นกันนะครับ พวกที่เป็นฟอนต์ต่างๆนะครับ ก็ next ไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นเส้นก็ว่าไปนี่ตรงนี้นะครับที่น่าสนใจคือถ้าเราเซฟไว้นะครับ ที่ตั้งค่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะถูกเซฟไว้กับตัวนี้ ครั้งหน้าเราก็ไม่ต้องมาเข้าถึงตรงนี้อีกแล้วนะครับ มันจะถูกเซฟไว้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ finish ไปเลย แล้วผมก็เซฟนะครับ ผมเดี๋ยวผมเซฟเป็นคนละชื่อแล้วกันนะครับโอเคจะได้เปรียบเทียบกันนะครับชั้นโอเค ถูกเลือกไปอยู่แล้วกดเซฟไปเลยคราวนี้ผมเข้าไปเปิดใหม่นะครับ เป็น test หนึ่งนะครับ เป็น draft เห็นไหมครับ พอเปิดมาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มีกรอบครอบไว้ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในกรอบนะครับ วัดขนาด เห็นไหมครับ เป็น1ต่อ1 2,000 นะครับ กับอีกอันหนึ่งที่เอาไปใช้กับตัว CAD โปรแกรมอื่นได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาแยกออกจากตรงนี้นะครับ ที่ 2D model ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น 2D model ที่แยกออกมา ตามวิวที่เราโปรเจกต์มาเลยนะครับ ก็สเกลเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวนี้มันเล็กไป เดี๋ยวผมขอขยายสัก 50 เท่าแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ 2,000 สูง 1,500 เห็นไหมครับ เป็นสเกล1ต่อ1นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถ export ไฟล์นะครับ ที่เป็น draft ออกไปเป็น DWG หรือ DXF ได้ตามสเกล1ต่อ1ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ